ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเข้าห้องเย็นแชร์อาร์เนอร์คุยนูนเยสยกระดับฟอร์มเป็นการด่วน อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลกระตุ้นดาร์วิน นูนเญซกองหน้าชาวอุรุกวัยต้องยกระดับฝีเท้าและรักษาฟอร์มการเล่นให้คงเส้นคงวาเพื่อโอกาสที่จะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง นูนเญซเป็นหนึ่งในนักเตะทัพหงส์แดงที่มีข่าวอาจโดนขายทิ้งในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบ 2 เดือนมกราคมนี้เนื่องจากนักเตะทำผลงานได้น่าผิดหวังโดยซัดไป 4 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ในทุกรายการให้ต้นสังกัดซีซั่นนี้จากรายงานของคอร์ทออฟไซด์สื่อกีฬาชื่อดังระบุเฮดโค้ชชาวดัตช์มีการพูดคุยกับนูนเญซหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องฟอร์มการเล่นและการรักษามาตรฐานให้คงเส้นคงวารวมทั้งการช่วยทีมให้มากกว่านี้ทั้งนี้อนาคตของดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยในถิ่นแอนฟิลด์ยังไม่มีความแน่นอนแต่กระนั้นโค้ชอาร์เนอร์แสดงออกอย่างชัดเจนว่าถ้าผลงานของนักเตะย่ำแย่ลงไปอีกมีความเป็นไปได้ที่อาจจะโดนขายทิ้ง พรีเมียร์ลีกยืนยันคริสคาวานาฟจะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในระหว่างเกมนอตติงแฮมฟอเรสต์ปะทะลิเวอร์พูล ส่วนผู้ช่วยผู้ตัดสินไลน์แมนสจวตเบิร์ดและเจมส์เมนวาริงผู้ตัดสินที่ 4 จอห์นบัสบี้ผู้ตัดสินในห้อง VAR จอห์นบรูคและผู้ช่วย VAR เดริกอีตัน Breaking News ลีออโทมัสจากสกายสปอร์ตนิวรายงานว่าไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและบรูเซียดอร์ทมุนด์เป็น 2 สโมสรที่กำลังแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ตัวรุกวัย 21 ปีของลิเวอร์พูลในเวลานี้ เอลเลียตยังไม่รับโอกาสลงสนามภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่ของทีมหงส์แดงเลยทำให้สโมสรในพรีเมียร์ลีกและบุนเดสลีกากำลังจับตามองอนาคตของเขาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะตอนนี้ทั้งนี้ผู้เล่นไม่ได้แสดงท่าทีที่จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลไปไหนในเวลานี้และเขายังคงต้องการอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาดีพอที่จะอยู่กับทีมหงส์แดงชุดนี้ต่อไป พอกอสนักข่าวลิเวอร์พูลเอ็กโคเปิดเผยว่าเที่ยวบินของลิเวอร์พูลที่จะกลับจากลอนดอนหลังจบเกมเมื่อคืนนี้ไม่สามารถลงจอดที่สนามบินจอห์นเลนนอนได้เนื่องจากมีหมอกที่หนาอย่างมากดังนั้นเครื่องบินจึงถูกเปลี่ยนเส้นทางไปยังมิดแลนด์ซึ่งอยู่ห่างจากจุดหมายปลายทางที่วางแผนไว้ประมาณ 80 ไมล์เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายลงในช่วงกลางคืนทางตะวันตกเฉียงเหนือจากนั้นก็มีบริการรับส่งภาคพื้นดินตลอดระยะเวลาที่เหลือของการเดินทางกลับบ้านและผู้เล่นหลายคนในทีมที่ไม่สามารถกลับบ้านได้จนถึงเช้าตรู่ของวันพฤหัสบดีซึ่งโดยปกติแล้วถือเป็นเรื่องที่น่ากังวลก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้ เพราะตามปกติแล้วการฝึกซ้อมหลังเกมที่แอคซ่าจะเป็นเซสชั่นในช่วงการฟื้นฟูร่างกายสำหรับผู้เล่นที่มีส่วนร่วมในการแข่งขันมาเพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมในวันนี้จึงต้องทำการถูกยกเลิกไปทั้งหมด แม้ว่าเมื่อวานนี้การฝึกซ้อมทั้งหมดที่แอคซ่าจะถูกยกเลิกไปเพราะการเดินทางที่ล่าช้าของทีมลิเวอร์พูลหลังจากกลับมาจากลอนดอนในเกมกับสเปอร์แต่โดมินิกโซโบสไลกลับมาที่สนามฝึกซ้อมเพื่อทำการเรียกความฟิตและทำการฝึกซ้อมตามโปรแกรมพิเศษส่วนตัวของเขากับทางเจ้าหน้าที่ฟิตเนสในบางส่วนที่อยู่ที่นั่นทีมหงแดงคาดว่าจะกลับมารวมตัวกันฝึกซ้อมอีกครั้งในวันนี้และแน่นอนว่าโซโบสไลน่าจะสลัดอาการป่วยของเขาและกลับมาทำการฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วเช่นกัน LFC Data รายงานสถิติโดมินิกโซโบสไลปะทะมิดฟิลด์ใน 5 ลีกชั้นนำของยุโรปต่อ 90 นาทีในฤดูกาลนี้ เปอร์เซ็นต์ไทที่ 99 สำหรับ XG ที่ไม่ใช่จุดโทษ 0.29 และการยิง 2.5 97% สำหรับการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 4.05 96% สำหรับการได้รับบอลแบบก้าวหน้า 5.96 การพาบอลไปข้างหน้า 2.94 และการสร้างจังหวะการยิง 4.53 ฤดูกาลนี้กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วและดูเหมือนว่าโซโบสไลจะเข้าใจและวิธีการเล่นของทีมมากขึ้นและปรับตัวในตำแหน่งการยืนเบอร์ 10 แบบใหม่ได้มากขึ้นและล่าสุดก็แสดงให้เห็นเลยว่าทีมลิเวอร์พูลขาดเข้าไป 2 เกมก็เหมือนกับขาดใจไปเช่นกันโดย 2 เกมที่ผ่านมาหงแดงแพ้ทั้งหมด 2 เกมและเสีย 3 ประตูไปอีกด้วย พละกำลังของโซโบสไลเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังของทีมไปแล้วการเข้ามามีส่วนร่วมในกรอบเขตโทษคู่แข่งที่อันตรายมากขึ้นและลงไปเล่นเกมรับในแดนกลางได้รวดเร็วในจังหวะทีมถูกคู่แข่งสวนกลับได้แบบน่าเหลือเชื่อเพราะฉะนั้นโซโบสไลจึงกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นใน 11 ตัวจริงที่อาร์เนอร์ขาดไปไม่ได้เลยทีเดียว Breaking เดวิดออสตินนักข่าวระดับ tier หนึ่งจาก The Athletic รายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังมีความสนใจและอาจจะพิจารณาในการเซ็นสัญญากับควีชาควาลัสเคเลียปีกจอมเทคนิคของนาโปลีในเดือนมกราคมนี้ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจที่จะทำการเสริมผู้เล่นในตำแหน่งปีกเพิ่มเข้ามาแต่ถ้าปีกทีมชาติจอร์เจียวัย 23 ปีพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมนาโปลีในเดือนมกราคมนี้พวกเขาก็พร้อมที่จะแข่งขันเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีมด้วยเช่นกัน ตอนนี้ควาลัสเคเลียกำลังได้รับความสนใจจากทีมอย่างเชลซีและปารีสแซงต์แชร์กแมงอีกด้วยล่าสุดพอจอยเองก็มายืนยันด้วยอีกคนหนึ่งแล้วว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของควีชาควาลัสเคเลียปีกจอมเทคนิคของนาโปลีจริงและอาจตัดสินใจดำเนินการคว้าตัวควาลัสเคเลียมาร่วมทีมหากดาวเตะทีมชาติจอร์เจียวัย 23 ปีรายนี้ต้องการออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ ทางด้านแกรมไบลี่รายงานว่าทางเอเย่นส่วนตัวของควาลัสเคเลียได้แจ้งกับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วว่านักเตะในความดูแลของเขานั้นพร้อมที่จะรับฟังในข้อเสนอแล้วและค่าตัวของเขาอาจจะสูงถึง 80 ล้านยูโรเลยทีเดียว อัลเฟโด เปดุลล่านักข่าวอิตาลีจากสปอร์ตตีตาเลียยืนยันว่านาโปลีได้ทำการวางตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกของลิเวอร์พูลเอาไว้เป็นตัวแทนของควีชาควาลัสเคเลียปีกตัวเก่งของพวกเขาหากว่าเขาย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ ตามรายงานระบุว่าอันโตนิโอ คอนเต้ผู้จัดการทีมนาโปลีนั้นมีความชื่นชอบในตัวของเคียซ่าเป็นอย่างมากและมองว่าเขายังคงสามารถเป็นนักเตะที่ดีได้แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนและร่างกายยังไม่ฟิตหลังจากย้ายไปร่วมทีมกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาตอนนี้ทีมที่แสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับปีกทีมชาติจอร์เจียวัย 23 ปีรายนี้ก็มีปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เป็นทีมเต็งและตามด้วยเชลซีที่สนใจอย่างมากเช่นกันและที่น่าเซอร์ไพรส์ก็คือลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อทำการแข่งขันด้วยหากว่านักเตะรายนี้พร้อมที่จะย้ายทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ LFC TV รายงานว่าคอนเนอร์แบรดลีย์ยืนยันเขาพร้อมแล้วสำหรับการเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงจากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนในทีมลิเวอร์พูลจากนี้ผมคิดว่าผมอาจจะต้องการเวลาสักเล็กน้อยหลังจากที่ผมต้องพักไป 2-3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นเรื่อยๆและเติบโตขึ้นมากยิ่งขึ้นแต่แน่นอนว่ากำลังจัดการเวลาลงสนามของตัวเองอยู่โดยลงเล่นไป 60 นาทีและพร้อมที่จะลงสนามอีกครั้งในวันเสาร์หน้านี้ คุณจำเป็นที่จะต้องพร้อมเสมอที่จะรับโอกาสที่จะมาถึงเมื่อไรก็ตามที่คุณถูกเรียกและพร้อมที่จะเข้ามาและทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีมและพยายามช่วยให้ทีมชนะในทุกวิถีทางที่คุณทำได้ และนั่นคือสิ่งที่ผมกำลังพยายามทำอยู่เสมอเพียงแค่เตรียมพร้อมและรอโอกาสที่จะเข้ามาหา เป็นคำถามที่อยู่ในใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ในเวลานี้ก็คือเฟเดริโก เคียซ่าทำไมยังไม่ได้รับสักนาทีเลยในเกมกับสเปอร์ที่ผ่านมาแม้เคียซ่าจะมีชื่ออยู่ในม้านั่งสำรองในเกมเมื่อคืนนี้แต่เขากลับไม่ได้รับโอกาสเลยแม้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีในเกมนี้อาร์เนอร์มักที่จะให้สัมภาษณ์ออกสื่อเสมอว่าสาเหตุที่เคียซ่ายังไม่รับโอกาสมากนักส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายของเขาและความฟิตที่ยังไม่ถึงแต่นี่เลยครึ่งฤดูกาลไปแล้วความฟิตนั้นยังไม่ตามมาอีกเหรอคาดหวังว่าเราน่าจะได้เห็นเคียซ่าแบบเต็มๆในเกมที่หงแดงจะพบกับแอคลิงตันสแตนลีย์ใน FA คัพรอบ 3 สำหรับวันเสาร์นี้นะครับ ตัวแทนเทรนต์อาร์โนหึงลิเวอร์พูลจ้องฉุดสตาร์ดังบาเยิร์นอเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นหนึ่งใน3ขุนพลทีมลิเวอร์พูลที่สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นนี้แต่เขาถูกประโคมข่าวว่ากระหายย้ายทีมมากที่สุดเนื่องจากได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดขณะที่เฟอร์กิล ฟานไดจ์กับโมซาลาห์มีแนวโน้มพร้อมต่อสัญญากับหงแดงมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังตลาดหน้าหนาวเปิดตัวราชันชุดขาวถูกเผยว่ายื่นข้อเสนอขอซื้อกองหลังทีมชาติอังกฤษมาร่วมสกัดทันทีในเดือนนี้แต่เรดแมชชีนบอกปัดด้วยเชื่อว่าจะกล่อมให้เด็กปั้นต่อสัญญาได้กระทั่งล่าสุดเมื่อ 9 มกราคมคริสเตียนฟอกนักข่าวของบิลเผยว่าหงแดงเล็งดึงคิมมิชมาทดแทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนื่องจากสตาร์ทีมชาติเยอรมนียังไม่ต่อสัญญากับเสือใต้เช่นกันและสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์นี้จากสถานการณ์ที่เป็นไปทำให้เชื่อว่าดาวเตะวัย 29 ปีกระหายอำลาถิ่นอาริอันส์อารีนาเนื่องจากเขาเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกแค่ 6 เดือนและมีแนวโน้มว่าไม่คิดขยายสัญญาหลังถกกับสโมสรไม่ลงตัว ทีมทอล์กรายงานว่าควีวิน เคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของทีมลิเวอร์พูลอาจจะต้องออกจากทีมไปหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้โดยการมาถึงของจอร์จี้ มามาดัสวิลลี่นายทวารจากบาเลนเซียในช่วงซัมเมอร์หน้าและนั่นน่าจะทำให้สถานการณ์ของเคลเลเฮอร์ในการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลจากนี้ไม่น่าจะรับโอกาสอีกแล้ว ตอนนี้ผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์วัย 26 ปีกำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายและหนึ่งในนั้นก็เป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมร่วมลีกกับลิเวอร์พูลอีกด้วย สวัสดิกาดงวางแผนเอาไว้แล้วว่าพวกเขาได้ทำการวางตัวเคลเลเฮอร์เอาไว้เป็นเป้าหมายอันดับต้นๆในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยชื่อของเขานั้นอยู่ในรายชื่อของความสนใจร่วมกับเจมส์แท็ฟฟอร์ดผู้รักษาประตูของเบิร์นลีย์แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะชื่นชอบพรสวรรค์ของเคลเลเฮอร์มากกว่าแล้ว แอนฟิลด์วอชรายงานว่าดูเหมือนว่าอนาคตของดาร์วิน นูนเญซในทีมลิเวอร์พูลอาจจะไม่แน่นอนแล้วเมื่อตอนนี้หงแดงกำลังมีความสนใจในตัวของควีชาโคลัสเคเลียปีกตัวเก่งของนาโปลีและแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ตำแหน่งหน้าเป้าแต่ก็สามารถที่จะเล่นในตำแหน่ง false nine ที่อาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมหงแดงชื่นชอบได้ด้วยเช่นกันณตอนนี้นูนเญซตระหนักดีถึงผลงานที่ขาดหายไปของเขาต่อทีมลิเวอร์พูลและเอเย่นของเขากำลังมองหาสโมสรที่จะย้ายทีมในอนาคตหากลิเวอร์พูลตัดสินใจขายเขาในช่วงตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้โดยตอนนี้นักเตะชาวอุรุกวัยวัย 25 ปีอาจจะสามารถย้ายทีมได้ในเดือนมกราคมนี้แต่ต้องเป็นในราคาที่เหมาะสมเช่นกันหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ